สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับพระคำพระเจ้าสำคัญสำหรับคริสเตียนโดยนี้พระคัมภีร์เลยสั่งไว้จริงๆพระเยซูนะครับตรัสชัดเจนในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สี่มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าผมเลยท้าทายพี่น้องคริสเตียนทุกคริสตจักรก็ว่าได้ทุกกลุ่มนะอยากเห็นพี่น้องทุกคนสัตย์ซื่อในเรื่องนี้นะครับเราต้องอ่านทุกคำห้ามตกแม้แต่สักคำเดียวจำได้ไหมครับฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของพระองค์นั้นจะไม่หายไปสักขีดเดียวดังนั้นหนุนใจพี่น้องคริสเตียนทุกคนนะครับเราต้องเติมเต็มความรู้ของพระเจ้าให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะเราต้องเป็นคนที่สอนคนอื่นแชร์แบ่งปันนะครับประสบการณ์ที่เรามีกับพระเจ้าเช่นอย่างเงี้ยเล่าคำพยานพระเยซูคริสต์หรือแม้แต่เล่าคำพยานของเราทุกอย่างเราทำเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าและช่วยคนในครอบครัวช่วยคนในชุมชนนะที่เราอยู่อาศัยหรือแม้แต่ในจังหวัดของเราประเทศของเรานะให้เห็นคนบาปมากมายได้ฟังนะเขาได้ฟังเรื่องพระคริสต์พระบิดาว่าเขาเชื่อเพราะเขาได้ยินในการประกาศพระเยซูคริสต์ดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับข่าวประเสริฐเป็นฤทธิเดชประกาศเป็นพยานทำแบบนี้ทุกวันทุกวันผมเชื่อครับว่าเมื่อพี่น้องทำในส่วนที่พี่น้องต้องรับผิดชอบตามหน้าที่นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก็จะทำกิจของพระองค์ผ่านเราอย่างแน่นอนครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับ ข้อคิดจากพระธรรมอพยพนะบทที่สิบแปดข้อยี่สิบนะครับท่านจงสั่งสอนเขาให้รู้กฎเกณฑ์และข้อตัดสินและแสดงให้เขารู้จักทางที่เขาต้องที่เขาต้องดำเนินชีวิตและสิ่งที่ต้องปฏิบัตินะมีหลายอย่างพี่น้องครับนี่คือในช่วงที่โมเสสต้องดูแลประชากรของพระเจ้าประมาณสองล้านกว่าคนงานเยอะมากพี่น้องครับต้องตัดสินคนนั้นบ้างต้องวางแผนตามทำหลายๆอย่างพี่น้องครับการดูแลคนไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พ่อตาของโมเสสก็คือเยโธรก็มีโอกาสที่จะหนุนใจแล้วก็ให้ความคิดเห็นนะครับว่าท่านจงสั่งสอนเขาให้รู้กฎเกณฑ์ พี่น้องครับเหมือนกันทุกวันนี้ก็ต้องมีการเทศนาสั่งสอนนะคนของพระเจ้าหลายคนไม่สนใจในการอ่านพระคัมภีร์ไม่พอยังไม่สนใจในการฟังคำเทศนาหรือคำสอนอีกด้วยวันนี้กลับใจใหม่พี่น้องครับถ้าเราเป็นคริสเตียนที่ขี้เกียจอ่านพระคัมภีร์และเบื่อหน่ายคำสั่งสอนวันนี้พี่น้องต้องกลับใจใหม่นะแล้วก็ข้อตัดสินและแสดงเขารู้จักทางที่เขาต้องดำเนินชีวิตและสิ่งที่ต้องปฏิบัติเห็นไหมพี่น้องก็อย่างผมหนุนใจพี่น้องเสมอให้ตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยวนี่คือสิ่งที่คริสเตียนต้องปฏิบัติใช่ไหมฮะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ มีส่วนในการรับใช้พระเจ้าตามของประทาน ไม่ใช่แค่เป็นคริสเตียนวันอาทิตย์ไปแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่นะครับเราต้องมีส่วนนะครับเพราะเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เราคิดทุกทุกคนในคริสตจักรพี่น้องครับเราเป็นลูกของพระเจ้าถูกไหมพี่น้องลูกก็ต้องมี เขาเรียกภาระใจที่เข้ามามีส่วนช่วยในงานของพ่อคือพระบิดาพี่น้องครับพระเยซูคริสต์เจ้าเองได้วางแนวทางไว้หมดแล้วนะครับในการประกาศข่าวประเสริฐไม่พอพระองค์ยังจัดเตรียมทูลขอต่อพระบิดาให้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระบิดาให้ให้อยู่กับเราด้วย ดังนั้นทุกวันนี้พี่น้องครับเราสามารถที่ทำกิจร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อนะครับดังนั้นพี่น้องฮะเราต้องหมั่นอ่านศึกษาทำความเข้าใจข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะครับ มาดูพี่น้องครับอีกข้อหนึ่ง นะฮะ วันนี้เนี่ยผมขึ้นหัวข้อเรื่องภาวนาพระคำ ผมจะนำพระธรรม สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ เป็นข้อหรือสองข้อมาอ่านมาใคร่ครวญแล้วก็นำมาแบ่งปันพี่น้อง สำหรับพี่น้องผู้เชื่อใหม่นะครับที่ยังไม่เคยฝึกในการภาวนาพระคำพระเจ้าพี่น้องครับใช้ของผมเป็นตัวอย่างได้และทำให้พี่น้องเนี่ยนะฮะได้เป็นนักอธิษฐานด้วยไปในตัวและจำข้อคัมภีร์ได้อีกด้วยนะครับอ่านแล้วใคร่ครวญพระเจ้าทรงสอนอะไรหรือตักเตือนเรื่องใดจากนั้นเราก็นำมาภาวนาอธิษฐานนี่สำหรับผมนะครับผมใช้เทคนิคแบบนี้อ่านพระคำพระเจ้าพี่น้องครับหนึ่งข้อหรือสองข้อถ้าสั้นๆก็สองข้อถ้าข้อยาวก็หนึ่งข้อและใคร่ครวญดูว่าพระเจ้าสอนอะไรพระเจ้าตักเตือนอะไรนะครับแล้วก็นำออกมาเป็นคำอธิษฐานวันนี้ในสดุดีนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สองกับข้อที่สามผมใช้สองข้อนะครับ ผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุขคือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ ผู้ที่ไม่กระทำผิด แต่ดำเนินนะแต่เดินตามบรรดา พระมรรคาของพระองค์เห็นไหมพี่น้องอ่าละครับพระเจ้าก็สอนว่าอะไรครับเราดำเนินชีวิตตามพระมรรคาของพระเจ้าตามคำสอนของพระเจ้าตามพระโอวาทของพระเจ้าผู้นั้นเป็นสุขแน่นอนพี่น้องครับแต่ทุกวันนี้คริสเตียนหลายคนไม่มีความสุขเลยคือไม่มีสันติสุขเลยเพราะไม่ดำเนินชีวิตตามนะกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเห็นไหมนี่พระเจ้ากำลังเตือนพระเจ้ากำลังสอนนะรับรองพระเจ้าว่าเป็นสุขก็ต้องเป็นสุขพี่น้องครับพระเจ้าไม่ตัดมุสาแน่นอนนะฮะและก็แสวงพระองค์ด้วยสุดใจ ไม่ใช่มาครึ่งใจนะพี่น้องจำได้ไหมครับ keyword ของสามกษัตริย์นะฮะ กษัตริย์ของอิสราเอลนะครับหนึ่งซาอูลซาอูลนี่ก็คือ ไม่มีใจให้กับพระเจ้าเลยจำได้ไหมครับ พระเจ้าถึงต้องประหารนะกษัตริย์ซาอูลนะครับเพราะไม่เชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องครับเพราะซาอูลเนี่ยไม่ได้มาจากการทรงเลือกที่มาจากพระเจ้าแต่ถูกคัดเลือกมาจากความคิดเนื้อหนังของมนุษย์ คนในยุคนั้นต้องการมีกษัตริย์ที่เป็นมนุษย์ที่จับต้องได้มองเห็นได้ นะเขาปฏิเสธนะ พระเจ้านะครับไม่อยากมาปกครองเขาพูดง่ายๆ สุดท้ายก็ไปไม่ไปรอดพี่น้องครับอะไรที่มาจากความคิดมนุษย์มันไปไม่รอด มาถึงดาวิด กษัตริย์องค์ที่สองอันเนี้ยหมดใจเลยนะทุ่มเทกับพระเจ้าพี่น้องครับถึงจะผิดพลาดก็ถ่อมใจลงสารภาพบาปต่อพระเจ้านะครับคนที่สามคือโซโลมอนโซโลมอนนี่คือครึ่งใจ นะพี่น้องมาแค่ครึ่งเดียว นะครับดูเหมือนตอนเรียกว่ามาร์ตินต้นตอนมานะครับรับช่วงต่อกษัตริย์ดาวิดดูดีมากทีเดียวแต่หลังนานเข้านานเข้าไปครับพี่น้องเราก็รู้ว่ากษัตริย์โซโลมอนนั้นมีนางสนมเยอะแยะมากมายและไม่พอยังเกี่ยวข้องกับรูปเคารพนะที่ต้องสร้างให้กับ บรรดาเมียเมียทั้งหลายนะครับเห็นไหมมีแค่ครึ่งใจงั้นวันนี้ต้องถามเองเรามาหาพระเจ้าเข้ามาในครอบครัวพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนแบบสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดหรือไม่ ถ้าพี่น้องครึ่งกลางแบบนี้ไม่ work นะครับพระคัมภีร์เลยสอนเราว่าเรามาด้วยอะไรฮะด้วยสุดใจนะผู้ที่ไม่กระทำผิดเห็นไหม เรารู้ว่าพระเจ้าสั่งห้ามอะไรบ้าง ถ้าพี่น้องอ่านและใคร่ครวญทุกวันจะรู้ว่าอะไรบ้างที่พระเจ้าสั่งตัดห้ามอย่าไปยุ่งอย่าไปทำแล้วก็อย่าไปยุ่งอย่าไปทำแต่ถ้าหากเราไม่เชื่อฟังเข้าข่ายว่ากบฏกับพระเจ้า ขัดคำสั่งพระเจ้าสุดท้ายพี่น้องครับก็ต้องไปรอรับ โทษในวันพิพากษาอย่างแน่นอน ว่าทุกคนต้องเข้าสู่การพิพากษาตามการกระทำของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับวันนี้ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่อะไรครับพี่น้องที่เป็นผู้เชื่อใหม่นะครับดูว่าวันนี้ผมสอนพี่น้องในการอธิษฐานคำขึ้นต้นคือข้าแต่พระข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่นะครับ บรรดาพระโอวาทของพระองค์นั้นเป็นความจริงเห็นไหมผมก็ดึงนะข้อคัมภีร์เนี่ยมาเกี่ยวข้องละนะครับเป็นแหล่งความรู้ในกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งจะช่วยไม่ให้ข้าพระองค์กระทำผิดต่อพระองค์เห็นไหมครับในข้อคัมภีร์ที่ผมอ่านคือเกี่ยวข้องกับการไม่กระทำผิดนะครับในคำอธิษฐานเราก็ดึงมาใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยให้ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าเห็นไหมมีคำว่าด้วยสุดใจก็ดึงมาจาก พระคัมภีร์ข้อตะกี้นี้นั่นเองนะข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สั้นๆแต่ได้ใจความตรงตามความหมายในพระคำของพระเจ้าที่ผมได้อ่านไปเมื่อตะกี้นี้อีกรอบนะครับสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สองถึงข้อที่สามกล่าวว่าผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ ก็เป็นสุขคือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ ผู้ที่ไม่กระทำผิด แต่เดินตามบรรดาพระมรรคาของพระองค์เห็นไหมพี่น้องชัดเจนนะครับ ฝึกไปน้องครับวันต่อวันวันละข้อสองข้อก็แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าต้องใช้พระคัมภีร์เหมือนกับผมนะครับก็คือสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าอันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างให้พี่น้องบางทีพี่น้องหลายท่านยังไม่เคยนะใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าแบบคำอธิษฐานหรือการภาวนาพระคำพระเจ้าลองดูพี่น้องครับอย่างน้อยผมเชื่อว่าก็จะช่วยพี่น้องนะจำข้อคัมภีร์ได้มากขึ้นและเราก็สามารถที่จะพัฒนาการอธิษฐานของเรานะครับให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกันนะครับเอาละครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ